สะโพกเบี่ยง โอเค บันทึกแล้วบันทึกแล้ว สะโพกเบี่ยงคืออะไร นะ อันนี้เป็นโรคสัญญาณ3ด้วยขาด้านนอก เวลาสะโพกเบี่ยงเวลาคนเราเดินให้สังเกตเห็นไหมเป็นไงครับถ่ายน้ำหนัก ไม่เท่ากันเดินเหมือนขยเยกนะครับหรือบางครั้งอาจจะเจอว่าระดับสะโพกมันสูงต่ำไม่เท่ากัน <coughs> เจอเยอะมากคำว่าสะโพกเบี่ยง นะครับเดินก็คือมันมีการขัดปวดตึงรั้งในสะโพกนั่นแหละ อาจจะมีรอยโรคถึงขั้นบางคนเป็นถึงขั้นข้อเสื่อมก็มีนะ กระดูกเสื่อมก็มีเจอเยอะ บางทีเอ๊ะทำไมเดินอย่างนี้ กล้ามเนื้ออาจจะรั้งไปหมดปรากฏว่าบางทีเอ็กซเรย์เจอข้างในก็มีครับ เจอกระดูกเสื่อม นะครับ สาเหตุส่วนใหญ่บางคนเนี่ยมะล้มก้นกระทงกระแทก นะมันก็เกิดการบาดเจ็บภายในแล้วบางทีมันก็ค่อยลุกลามกลายเป็นความเสื่อมตามมา แล้วอาจจะเกิดเป็นไงฮะกล้ามเนื้อเส้นเอ็นถูกกระแทก ก็ช้ำอักเสบ นะอาการสัญญาณ1ถึงสัญญาณ3ขาด้านนอกนะครับให้สังเกตนะครับถ้าเป็นเจ็บที่สัญญาณ1จำได้ไหมสัญญาณ1สะโพกอยู่ตรงไหน ตั้งขา9คู่ขา90แล้วลากเส้นตัดระหว่างลำตัวกับ ต้นขาใช่ไหม ให้เวลาหาจุดตำแหน่ง นะครับจะมีปัญหาข้อสะโพกติดไม่สามารถหมุนได้องศา นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว อันนี้เอารอยโรคไปก่อนไว้แล้วเรื่องการตรวจเราจะต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งว่าโรคเนี้ยเราจะตรวจอย่างไร นะเราจะตรวจแบบไหนเห็นไหมว่าจะต้องตรวจการเคลื่อนไหวของ ฮิปจอยหรือข้อสะโพก นั้นเราก็ต้องรู้คนปกติมันหมุนได้แค่ไหน เคลื่อนได้แค่ไหนเวลาคนผิดปกติเอ๊ะหมุนเป็นไงมันเจ็บมันขัดมันตึงมันรั้ง ใช่ไหม สังเกตพวกนี้เวลาเป็นสะโพกเป็นอะไรแล้ว ขัดสมาธิได้ไหม ไม่ค่อยได้อาจจะเจ็บอาจจะขัด
เจ็บเจ็บ
ใช่ไหมอาจจะเจ็บจะขัดได้ เพราะว่าสะโพกเวลาเราจะนั่งเนี่ยมันจะต้องเกิดการหมุนตรงข้อสะโพกเห็นไหมครับถ้าเจ็บที่สัญญาณ2นะเอ็นยึดข้อต่ออักเสบ คนไข้ยกขาสูงไม่ได้เช่นยกขาใส่กางเกงไม่ได้ถ้าเป็นที่สัญญาณ2เพราะมันจะเจ็บอยู่แถบๆข้างๆเวลายกแล้วมันจะเจ็บใช่ไหม มันอยู่ต้องอยู่ด้านหลังของอะไรหัวตะคากจำได้ไหม เวลาเราจะกดสัญญาณ2อ่ะ มันจะเข้ามาทางด้านหลังหัวตะคาก ไม่ต้องถ่ายก็ได้เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ลูก เดี๋ยวอาจารย์ส่งไฟล์ให้แล้วก็อาจารย์ก็อัดคลิปไปด้วย ครั้งที่แล้วอาจารย์ก็ทำคลิปส่งให้ใช่ไหม นั่นแหละ นะครับดูให้เข้าใจถ้าสงสัยก็ถาม ส่วนสัญญาณ3ก็คือตรงจุดสลักเพชรนั่นเองใช่ไหมตรงกึ่งกลาง มันเป็นเบ้าข้อต่อสะโพก ถ้าเรากดจุดสัญญาณ3จำได้ไหมสัญญาณ3ที่อาจารย์บอกไว้แล้วว่าถ้ากดแล้วมันแข็งเป็นไต มีการเกร็งขึ้นมาเนี่ยอาจจะบ่งบอกได้ว่า ข้อสะโพกเขาเป็นไงอาจจะเคลื่อน ใช่ไหมหรืออาจจะมีภาวะมดลูก ตะแคงลอยต่ำจำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าสัญญาณ3ตรงเนี้ยมันจะเป็นถ้ามดลูกเคลื่อนเขาบอกสัญญาณ3ก็จะแข็งเกร็งเหมือนกัน หรือข้อสะโพกมันเคลื่อน ผิดตำแหน่งสัญญาณ3ก็จะแข็งเกร็ง นะครับแล้วปัญหาคนไข้พวกนี้ จะงอเข่าจะงอสะโพกนั่งขัดสมาธิอะไรไม่ได้มีปัญหาหมดนะครับ หรือนั่งตรงๆนานๆบางทีก็เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดู3ตำแหน่งเวลาที่เจอโรคสะโพกเบี่ยง ตรวจเวลาเราตรวจซักประวัติแน่นอนคุณก็ต้องซักประวัติไปทำอะไรมาอุบัติเหตุ ตกกระแทกไหมใช่ไหม ลื่นกระแทกล้มไหมเคยอุบัติเหตุอะไรไหม หรือเป็นเองก็เป็นคนเป็นเองก็มีแต่บางคนก็เคยอุบัติเหตุนานมาแล้วไม่รู้10 ปีที่แล้วเคยกระแทกแต่มาออกอาการเมื่อปีนี้ก็ดี มันอยู่นาน นะครับมันบางทีมันไม่ได้ออกอาการดี ตอนหนุ่มสาวร่างกายแข็งแรงก็โอเคแต่พออายุมากขึ้นอาการต่างๆมันค่อยลุกลาม เพราะฉะนั้นประวัติสำคัญหลายคนเลยนึกดูให้ดีนะครับเคยไหม บางทีเคยตกต้นไม้บางทีเคยลื่นล้มกระแทกไปเนี่ยบ่อย เดินเดินแล้วเจอน้ำใช่ไหมตึ้มลงไป นะครับแล้วมันก็ส่งผลทำให้กระดูกเสื่อมตามมาเพราะตรงหัวข้อของสะโพกมันเป็นไงมีกระดูกอ่อนอยู่ เวลาที่กระแทกมันก็นะ กระแทกเข้ากันบางทีกระดูกอ่อนอะไรมันก็สึก อักเสบมากหรือแรงกระแทกทำให้ มันมีรอยแตกรอยอะไรอยู่ข้างในแต่เราไม่รู้ นี่แหละหลายคนเลยครับสะโพกเนี่ยเป็นจุดที่หากินเลยแหละนะครับนี่เมื่อกี้มาก็สะโพก สะโพกทั้งนั้นเลย จุด sitting syndrome ก็มีผลถูกไหม ตรวจซักประวัติแล้วเราก็ต้องตรวจดูด้วยสัญญาณต่างๆที่อาจารย์บอก วัดความยาวขาด้วยนะว่าความยาวขาเท่ากันอย่างไร นะ แล้วให้คนไข้กอดเข่าเอามือกอดเข่าชิดอกดู ถ้าเขามีปัญหาสะโพกเหวี่ยงหรือเจ็บเนี่ย เวลากอดเข่า เข้าไม่สุดถูกไหมมันจะเจ็บหรือติดบางคนติดนะให้เทียบกันสองข้างนะเวลาทำนะ เราเทสทีละข้างดูแล้วก็เทียบกันสองข้างเลยนะให้กอดเข่าดูถ้าคนเราเป็นไงครับกอดเข่าได้ใช่ไหม นะ เนี่ย
ติดพุงอาจารย์อ้วน
ติดพุงยังไงเพื่อนหรือเราก้มดู มันมีตึงรั้งที่สะโพกไหม นะครับกอดเข่าถ้ากอดเข่าแล้วไม่สุดหรือกอดแล้วเจ็บก็แสดงว่าอาจจะมีปัญหาที่ข้อสะโพกค่ะ ในกรณีที่คนไข้เป็นมาไม่เกิน24ชั่วโมง อันนี้เพิ่งเป็นสมมติว่าเพิ่งล้มกระแทกมาแล้วเจ็บตรงสะโพก อันดับแรกเวลาเราตรวจแล้วเราก็นวดพื้นฐานขาเปิดลม เห็นไหมเลือดไหลเวียนที่ขาสำคัญแล้วก็นวดสัญญาณ1 3หลังถึง3หลัง5รอบ สุดท้ายนวด3 2 1อันนี้เป็นสูตรของเขานะเอาไปใช้ได้เลย เป็นสูตรสำเร็จปรุงสำเร็จแล้ว
ปรุงรสให้เรียบร้อย
<laughs> ปรุงรสให้เรียบร้อยเอาไปใช้ได้เลยนั้นสัญญาสำคัญว่าหนูต้องจำสัญญาณให้ได้พื้นฐานให้ได้แค่นั้น
นี่แหละ 50 จุดนี่แหละ
ไอ้50จุดนี่แหละจำให้ได้ นะซ้อมทุกวัน แล้วเข้าสัญญาณขาด้านนอกนะครับจริงๆแล้วก่อนจะเข้าสัญญาณก็ควรนวดพื้นฐานซะก่อน พื้นฐานขาด้านนอกนะแล้วค่อยเข้าสัญญาณในนี้เขาไม่เขียนจริงๆแล้วต้องนวดพื้นฐานก่อนนะ ไล่พื้นฐานก่อนแล้วค่อยมาเข้าสัญญาณ นะครับเน้นสัญญาณอะไรก็ดู กดสัญญาณ3ครั้งไว้ผลักโอ้เทคนิคการผลักกระดูก เข้าที่ให้เข้าที่ เอางี้เดี๋ยวสงสัยต้องสาธิตให้ดูแล้วเนาะ กดสัญญาณขาด้านในอันนี้มีเทคนิคพิเศษเนื่องจากข้อมันติดถูกไหมก็เลยมีหรือมันเคลื่อน มันก็เลยมีเทคนิคการจัดกระดูกข้อสะโพกเข้าที่ด้วย เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดู นะครับกดสัญญาณขาด้านใน1 2นะครับแล้วก็3 4แล้วก็เดินเส้น ขาด้านในถึงตาตุ่มแล้วก็กดที่สัญญาณ5อันนี้เป็นพื้นฐาน แล้วก็เข้าสัญญาณด้วย เห็นไหมจะเห็นว่า โรคส่วนใหญ่เราก็จะนวดพื้นฐานขาเปิดลมเป็นเบสิกเลย พื้นฐานหลังขานอกขาในเข้าสัญญาณขานอกขาใน นะ ก็จะวนเวียนอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นสะโพกก็ไม่ได้ต้องนวดท้องไม่เหมือนครั้งไม่เหมือนอันแรกดันลมนะดันลมนี่เกี่ยวกับท้องโดยตรงใช่ไหมก็ต้องนวดท้องเข้ามา อันนี้ไม่ต้อง เห็นไหมขาเปิดลมพื้นฐานหลังเข้าสัญญาณหลังขานอกขาในพื้นฐานเข้าสัญญาณเห็นไหมครับ ตรงนี้แล้วก็มีเทคนิคพิเศษคือ ผลัก ขยื่นกระดูกเข้าที่ อยากรู้ไหมทำอย่างไร ทีนี้มีเทคนิคแบบขยื่นคนเดียวกับเทคนิคขยื่นโดยมีผู้ช่วยด้วยนะ ถ้าเจอคนไข้ลักษณะข้อสะโพกติด เราต้องมีเทคนิคการปรับกระดูกข้อเข้าที่ด้วย นะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะ แล้วก็วิธีนะอย่าลืมว่าถ้าเป็น24 ชั่วโมงก็อย่านวดรุนแรงนะครับ จำไว้ว่ามันระยะอักเสบมาก ถ้า24 ชั่วโมงอย่านวดรุนแรงนวดเบาๆนะครับแล้วถ้าเจ็บระบมมากเป็นไงครับ ใช้ RICE RICE ให้กินข้าว1 จาน ใช่ไหมเลส ใช่ไหมไอซ์ใช้ความเย็นประคบอย่าเพิ่งไปรีบนวดนะคะถ้ามันเพิ่งล้มมาใหม่ๆเนี่ยโอ้ไม่ใช่มาถึงก็ใส่แม่ไม้มวยไทย โน่นะหมอต้อง รู้จักเวชปฏิบัติรู้จักวิเคราะห์คนไข้ ไม่ต้องรีบให้เขาพักการใช้งาน ประคบน้ำเย็น แต่สะโพกเนี่ยมันพันผ้ายกลำบากก็ไม่ต้องก็ใช้น้ำแข็งแล้วก็พักนอนพักเยอะๆนะครับพอวันที่2วันที่3เราค่อยให้คนไข้ขยับเขยื้อนดูว่าเจ็บไหม หรือถ้าสงสัยรุนแรงก็ส่งไปเอ็กซเรย์ซะให้หมอก็ดูว่ามันไม่มีสะโพกหักแต่ถ้าคนสูงอายุนะ รีบ ส่งทุกคน คนสูงอายุนี่มันเปราะบางอยู่แล้วนะส่งทุกคนเลยนะ ไม่งั้นบางทีมันหักอยู่ข้างในเลย นะถ้าหักคุณต้องส่งต่อแล้วทางแผนปัจจุบันเขา เรายังทำอะไรไม่ได้นะ ต้องรีบไป ให้ทางหมอกระดูกทางกายภาพอะไรเขาดู นะคะเจอเยอะข้อสะโพกหักในผู้สูงอายุ นะครับ อันนี้ก็ต้องดูด้วยการส่งต่อห้ามบิดดัดสลัดดึง โดยที่ไม่มีความรู้ไปกระตุกกระชากบางทีมันเคลื่อนอยู่แล้วก็เคลื่อนผิดตำแหน่ง หรือบางทีหักไปกระตุกกระชากไม่ได้ หมอต้องพิจารณาอย่าไปทำโดยพละการ อาจจะมีการท่าบริหารยืนเขย่ง นั่งยองๆแล้วก็ยืนเขย่ง นะครับ บริหารนั่งยองๆทำไงเวลานั่งยองๆเนี่ยมันก็เป็นการฝึกข้อสะโพกนั่งฝึกย่อลงไป มันใช้กำลังเข่าแล้วก็สะโพกด้วย กล้ามเนื้อสควอตนะครับ อย่างนี้ก็จะช่วยได้
อาจารย์แล้วถ้ามันตกจากตรงหัวเข่าล่ะคะ
ก็แสดงข้อเราเริ่มหลวมแล้วก็อาจจะมีแรงเสียดสี ก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง
อ๋อ
นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูเรื่องการผลักกระดูกเคลื่อนเข้าที่